เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นการพูดถึงตัวมังงะนะฮะ ก็ตามด้านหน้าเลยเนาะกับเรื่องนี้นะครับ รัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาว ร้อย คนนะฮะ ก็ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะก็จะเป็น The one hundred Girlfriend Who Really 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 Love You นะฮะ ยาวมาก ถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นคิมิโนโคโตกะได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 สกิโนเฮกุนินโนคาโนโจโอ้ยาวมากชื่อเรื่องเอ่อชื่อเรื่องมันยาวนะฮะ ผมเลยจะย่อให้เหลือแค่คำว่าแฟนร้อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลก่อนนะฮะ แฟนร้อยนะครับ เป็นมังงะแนวรักคอมเมดี้ในรั้วโรงเรียนนะฮะ ที่ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามันเป็นแนวฮาเร็มนะฮะ แต่ว่ามันจะเป็นฮาเร็มที่ดีนะ สาวๆเขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ อย่างแฟนสาวในแต่ละคู่นะฮะ จะมีบางคู่เนาะที่มีแบบเคมีเข้ากันเข้ากันเลย แต่ก็เป็นตัวพระเอกเนาะที่จะเป็นศูนย์กลางที่เป็นแฟนหนุ่มนะฮะทุกคนก็รักเรนทาโร่นั่นแหละ แต่ว่าดูแลซึ่งกันและกันเนาะสาวๆ แต่ว่าโดยรวมของเรื่องนี้เนาะก็จะแบบ โอ้ถังกาวเลยอะ่ะ มันจะกาวมากๆ ไอหวานก็หวานเลย ไอตลกก็ตลกเลย มันจะมีการแบบ parody ล้อเลียนแบบจากการ์ตูนเรื่องนี้จากคนคนนี้อะไรเงี้ย ตัวมังงะจะมีผู้แต่งคืออาจารย์นาคามุระริคิโตะนะฮะ ส่วนผู้วาดเนาะก็คืออาจารย์โนซาวะยูกิโกะเนาะ ผลงานก่อนหน้านะผมไม่ได้หานะหนึ่งเล่มจบสองเล่มจบอะไรเงี้ย ผมก็เลยเออไม่ไม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรื่องหน้าเดี๋ยวผมแก้ตัวแล้วกัน แฟนร้อยนะครับ เริ่มตีพิมพ์ในนิตยสาร Weekly Young Jump ของชูเอชะนะฮะ ตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันสิบเก้า นะ และเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ได้มีการตีพิมพ์เป็นรูปเล่มจนถึงปัจจุบันครับ ที่เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยี่สิบเอ็ด กันแล้ว ซึ่งก็ยังไม่จบเนาะ ก็ยังไปต่อเรื่อยๆเนาะ ส่วนในบ้านเรานะครับ มีมังงะลิขสิทธิ์เนาะ โดยค่ายลักพิมพ์นะฮะ ปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมด สิบหก เล่มเนาะ ต่อมาเมื่อเดือนตุลาคมถึงธันวาปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ได้มีการทำรูปแบบอนิเมะโดยสตูดิโอ Bibury Animation Studio นะฮะ มีทั้งหมด สิบสอง ตอนเนาะ ในซีซั่นที่หนึ่งนะครับ ไม่มีพากย์ไทยเนาะ จบประมาณเล่มที่ สาม สามารถรับชมผ่านทาง YouTube นะฮะ Muse Thailand เนาะ Bilibili วี ที วี Crunchyroll นะครับ ส่วนซีซั่นที่สองเนาะ ก็เพิ่งออกอากาศเมื่อเดือนมกราถึงมีนาปีนี้เอง สองพันยี่สิบห้า เนาะ ยังคงเป็นสตูดิโอเดิมนะครับ มี สิบสอง ตอนเนาะ ไม่มีพากย์ไทยเช่นกัน จะจบประมาณเล่มที่ หก นะฮะ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube Muse Thailand นะฮะ iQIYI Bilibili วี ที วี Crunchyroll แต่ผมแนะนำว่าดูจบแล้วเนาะ สองซีซั่นนะ ลองไปตามซื้อตามอ่านดูได้นะฮะ มันจะมีแบบตกหล่นบางตอนเนาะ ที่เขาไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วมันอาจจะมีแบบตอนพิเศษพิเศษหน่อย เล่าเพิ่มเติมเนาะ ไปหาอ่านได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ เรื่องราวนะครับจะเล่าผ่านไอโจเรนทาโร่นะฮะ ได้สารภาพรักและถูกปฏิเสธจากเด็กผู้หญิง หนึ่งร้อย คนในช่วงชีวิตของเขานะครับ ในวันที่เขาเรียนจบจากโรงเรียนมต้นเนาะ เขาได้ไปที่ศาลเจ้าและอธิษฐานขอให้มีแฟนในช่วงมปลายนะฮะ ทันใดนั้นเทพแห่งความรักนะครับ ก็ปรากฏตัวขึ้นและบอกกับเรนทาโร่ว่าเหตุผลที่เขาไม่มีความรักก็เพราะว่าทุกคนควรจะมีเนื้อคู่เพียงหนึ่งเดียวในชีวิตนะฮะ และเนื่องจากความผิดพลาดของตัวเทพเจ้าแห่งความรักเนาะ เรนทาโร่จึงถูกกำหนดให้มีแฟนสาว หนึ่งร้อย คนนะฮะ ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนที่เขาเข้ามปลายเนาะ โดยจากการสบตากับสาวๆเนาะ มันจะเกิดการ spark ทำให้รู้ว่าคนคนนี้คือคนในโชคชะตานะฮะ ทั้ง หนึ่งร้อย คน เรื่องราวครับจะดำเนินต่อไปและจะมีการนำเสนอในมุมมองต่างๆของสาวๆที่จะมีมากยิ่งขึ้นเนาะ กลายมาเป็นแฟนสาวของเรนทาโร่นะฮะ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์แบบหลายคู่ครองที่เรียกว่าเรนทาโร่ Family นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครกันนิดหนึ่งเนาะ จะเริ่มกันที่พระเอกของเราก่อนเนาะ ไอโจเรนทาโร่นะฮะ เด็กหนุ่มผู้ตกหลุมรักและถูกปฏิเสธมาแล้วนับร้อยครั้งนะครับ ตั้งแต่อายุ สี่ เดือนเนาะ เนื่องจากความผิดพลาดของเทพเจ้าแห่งความรักนะฮะ เมื่อเข้าสู่ชีวิตมปลายเนาะ เรนทาโร่จึงถูกกำหนดให้มีเนื้อคู่ หนึ่งร้อย คนนะฮะ แต่ว่าถ้าหากเลือกคนใดคนหนึ่งอีก เก้าสิบเก้า คนก็จะตายเนาะ เมื่อเรนทาโร่นะครับได้สบตากับแฟนสาวของเขาเป็นครั้งแรก เรนทาโร่จะรักแฟนสาวทุกคนอย่างมากครับ อย่างมากๆเลยและทุกคนก็ตกลงที่จะคบหากับเขานะครับ แล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรนทาโร่ Family เนาะ เขามักจะทำทุกวิถีทางครับ บางครั้งถึงขั้นสุดโต่งเนาะ เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขนะฮะ ผู้ให้เสียงพากย์นะครับ คือคุณคาโต้วาตารุนะฮะ คุณวาตารุเนี่ยผมรู้แค่ตัวละครเดียวเอง เรโน่อะจากไคจูหมายเลขแปดอะ นอกนั้นผมก็ไม่เคยไม่ค่อยได้ดูอะ ก็เลยเอ่อไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เนาะต่อไปนะครับจะเป็นฮานาโซโนะฮาคารินะฮะ หนึ่งในแฟนสาวสองคนแรกของเรนทาโร่นะครับ พร้อมกับอินดะคาราเนะเนาะ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนปีหนึ่งห้องสี่ของเขานะครับ ก็คือมสี่นั่นแหละ ฮาคาริมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและรูปลักษณ์ภายนอกที่เรียบร้อยและสง่างามนะครับ แต่ค่อนข้างแสดงความรักออกไปทางลามกเกินเหตุนิดนึง ไม่นิดหรอกเยอะเลย ตอนแรกแม่ของฮาคาริครับไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเธอกับเรนทาโร่เนาะ ก่อนที่จะเห็นว่าความรู้สึกของเขาแน่วแน่แค่ไหนนะฮะ สุดท้ายคุณแม่ก็ยอมรับในตัวของเรนทาโร่นะฮะ ผู้ให้เสียงพากย์นะครับ คุณคาเอเดะฮอนโดนะฮะ ผมรู้จักหลายเรื่องนะ แต่ว่าบางเรื่องผมแค่เอ่อไม่เคยดูแค่รู้จักเฉยๆอะ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะเป็นคิริซาเมะจาก ด็อกเตอร์สโตน เนาะ อืม อันนี้ผมรู้จักคนเดียว <laughs> เออ แต่ก็มีอีกผลงานมากมายนะฮะ คนต่อไปเนาะ อินดะคาราเนะนะฮะ หนึ่งในแฟนสาวสองคนแรกของเรนทาโร่เนาะ พร้อมกันกับฮานาโซโนะฮาคารินะ และเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมห้องของเรนทาโร่เนาะ คาราเนะนะครับมีบุคลิกแบบซินเดเระเนาะ และพยายามอย่างหนักในการซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของเธอนะครับ แต่ว่าเธอก็ยอมรับนะครับว่าบุคลิกของเธอคือสิ่งที่ทำให้เธอพิเศษเนาะ แม้ในตอนแรกเธอจะไม่ชอบความคิดที่เรนทาโร่จะมีแฟนหลายคนนะฮะ แต่ในไม่ช้าเธอก็ยอมรับพวกเธอนะครับ นอกจากจะรักเรนทาโร่แล้ว เธอยังแอบหลงไหลฮาคาริด้วยนะฮะ เนาะสองคนนี้ ผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณมิยุโทมิตะนะฮะคุณโทมิตะเนี่ยผมก็รู้จักหลายเรื่องนะ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะเป็นไวโอเลตเนาะจากเรื่องสลามอะแต่มันก็มีหลายเรื่องแหละแต่ว่าผมยังไม่เคยดู ต่อไปนะครับจะเป็นโยชิโมโตะชิซุกะนะฮะแฟนสาวคนที่ สาม ของเรนทาโร่นะครับและเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนคนหนึ่งในห้องปี หนึ่ง ห้อง สี่ นะฮะชิซุกะนะครับเป็นคนขี้อายถึงขั้นพูดไม่ได้ เธอเป็นหนอนหนังสือที่ในตอนแรกสามารถสื่อสารได้เพียงผ่านข้อความจากหนังสือเล่มโปรดของเธอนะครับโดยการชี้ไปที่ข้อความตรงนั้นเนาะเพื่อที่จะพยายามตอบโต้กับใครบางคนนะฮะต่อมานะครับเรนทาโร่พัฒนาแอปการพูดของสำหรับเธอนะฮะเพื่อให้เธอสามารถสื่อสารได้โดยการท่องบทที่เธอพูดผ่านแอปนะฮะผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณนางานาวะมาริอะนะฮะผมรู้จักหลายเรื่องเหมือนกันเนาะสำหรับคุณมาริอะแต่ว่าถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะเป็นคันนะจากเมดมังกรเนาะหรืออย่างเรื่องที่ผมชอบอย่างเทียจากห้องเช่าป่วนที่จริงก็มีเยอะนะอันนี้ผมยกตัวอย่างมานะฮะต่อไปนะครับจะเป็น เอ ไอ Nano แฟนสาวคนที่ สี่ ของเรนทาโร่และเพื่อนร่วมห้องเรียนปี หนึ่ง ห้อง สี่ นะฮะเหมือนกันคนนี้นาโนะครับเป็นคนที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกต่อกับตัวเองนะฮะแล้วก็คนอื่นด้วยเนาะด้วยเหตุนี้ครับเธอจึงถูกมองว่าเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีความรู้สึกเนาะไม่มีการใส่ใจคนอื่นด้วย เธอครับกลัวความสูงเนาะเธอมีความฉลาดและมีความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่าง perfect นะฮะนาโนะนะครับเริ่มมีปัญหาในความรู้สึกของตัวเองครับเมื่อเธอได้ตกหลุมรักเรนทาโร่เป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าหลังจากที่ได้ไปออกเดทกับเขานะทำให้เธอได้ยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าชอบเรนทาโร่นะฮะต้องบอกก่อนนะว่านาโนะเนี่ยในเรื่องแฟนร้อยสำหรับสาวๆที่ออกมาแล้วทั้งหมดนะผมอ่ะชอบนาโนะที่สุดละไม่รู้อ่ะเพราะด้วยนักพากย์ด้วยมั้งอืมผมอาจจะชอบนักพากย์คนนี้ด้วย แล้วก็ได้มาพากย์แบบนาโนะแบบนิ่งๆขรึมๆแล้วทำให้เท่ด้วย เพราะฉะนั้นนะฮะผู้ให้เสียงพากย์เนาะก็คือคุณเซโตะอาซามิเนาะคุณอาซามิเนี่ยเป็นเซยูนักพากย์ top สิบ ของผมก็จะได้อันดับ สี่ เลยสำหรับผมนะ ถ้ายกตัวอย่างก็จะแบบโนบาระจากมหาเวทผนึกมารอย่างเงี้ยหรืออัลฟาจากเทพเงาอย่างเงี้ยและอีกมากมายก่ายกองทำให้ผมชอบ เอ ไอ ไปด้วย เพราะว่านักพากย์ด้วยแหละต่อไปนะครับจะเป็นยาคุเซนคุซุรินะฮะแฟนสาวคนที่ ห้า ของเรนทาโร่นะครับเป็นนักเรียนชั้นปี สามม หก นะฮะคุซุริเป็นประธานชมรมเคมีและของโรงเรียนที่เรนทาโร่เรียนอยู่นะฮะและเชี่ยวชาญในการด้านผลิตยาที่มีผลข้างเคียงแปลกๆเมื่อกินเข้าไปนะฮะแม้ว่าทางเทคนิคแล้วเธอจะอายุ สิบแปด นะครับแต่ว่าในเวลาส่วนใหญ่นะครับเธอจะอยู่ในร่างของเด็กอายุ แปด ขวบนะฮะความผิดพลาดของยาที่เธอทดลองความเป็นอมตะเนาะแล้วก็ชอบพูดลงท้ายด้วยคำว่านาโนดะผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณอาซาอิอายากะนะฮะรู้จักอยู่หลายเรื่องเลยนะตัวอย่างก็จะเป็นเซต้าเนาะจากเทพเงาลิซ่าจากไฟฟอร์สน่ะน่าจะหน่วยผจญคนไฟลุกอะเออหรือว่าจะเก่าหน่อยก็จะเป็นมิโอะเนาะจากเรื่องน้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารแล้วก็อีกมากมายเนาะเยอะแยะเลย ต่อไปนะครับจะเป็นฮานาโซโนะฮาฮารินะฮะแฟนสาวคนที่หกของเรนทาโร่เนาะและเป็นแม่ของฮาคารินะครับเธอให้กำเนิดฮาคาริเมื่อเธออายุได้ สิบสาม เนื่องจากเธอตกหลุมรักเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ป่วยระยะสุดท้ายเนาะได้กลายเป็นครอบครัวก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนาะในตอนแรกฮาคาริไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของฮาคาริกับเรนทาโร่เนาะแต่เธอก็เปลี่ยนใจเมื่อเธอได้ตกหลุมรักกับเรนทาโร่ด้วยแล้วก็ยอมรับด้วยแหละยอมรับในตัวเรนทาโร่ด้วยแล้วก็ตกหลุมรักด้วยต่อมานะครับเธอได้ซื้อโรงเรียนนะครับและกลายเป็นผู้อำนวยการคนใหม่เนาะเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับเขานะครับเธอชื่นชอบสิ่งน่ารักน่ารักนะครับมีความรักต่อเรนทาโร่และแฟนสาวของเขาด้วยเนาะในฐานะแม่นะและยังแสดงอาการลามกหรือลวนลามเรนทาโร่และเหล่าแฟนสาวอยู่บ่อยครั้งนะผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณอุเอซากะซูมิเระนะฮะซึ่งผลงานเยอะมากมากมหาศาลซูมิเป้ถ้ายกตัวอย่างก็จะเป็นคุณอาเรียเนาะจากคุณอาเรียโตะเนาะหรือชาวเทียเนาะจากโอเวอร์ลอดและอีกมากมายซูมิเป้ผลงานเยอะแยะคนต่อไปเนาะฮารากะคุรุมินะฮะแฟนสาวคนที่เจ็ดของเรนทาโร่นะฮะคุรุมิเป็นนักเรียนม.ต้นปีสามนะครับ ก็คือม.สามนั่นแหละที่มีระบบเผาผลาญที่สูงมากทำให้เธอหิวง่ายมากๆเธอสวมหูฟังและสวมฮู้ดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อปิดกั้นการพูดคุยเกี่ยวกับอาหารให้ได้มากที่สุดนะเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะเนื่องจากเวลาที่ได้ยินคำที่เกี่ยวกับอาหารเนาะหรือคำศัพท์คล้ายๆกันอ่ะคุรุมิก็จะแบบหิวอ่ะทำให้หิวทำให้ตัวเองหิวแล้วมันทรมานอะไรแบบนั้นแหละคุรุมิครับมีบุคลิกสองแบบนะครับขึ้นอยู่กับว่าเธอหิวแค่ไหนเนาะโดยเมื่อเธออิ่มและเธอจะใจดีและมีนิสัยที่ดีมากแต่ว่าเมื่อเธอหิวอ่ะเธอจะหงุดหงิดและขี้โมโหง่ายนะฮะผู้ให้เสียงพากย์ครับคือคุณชินโดอามาเนะเนาะเออส่วนคุณอามาเนะเนี่ยงานพากย์ส่วนใหญ่เป็นแบบไอดอลอ่ะ อืมผมก็ไม่ได้ตามแนวการ์ตูนไอดอลเออ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฮะคนต่อไปนะครับจะเป็นเมโดเมนะครับแฟนสาวคนที่แปดของเรนทาโร่นะเมนะครับเป็น maid คนรับใช้ของตระกูลฮานาโซโนะนะครับซึ่งถูกฮาฮาริพบหลังจากที่เธอถูกพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดทำร้ายและทอดทิ้งไว้นะครับเธอมีความภักดีต่อฮาริเป็นอย่างยิ่งนะครับและจะปฏิบัติตามคำขอของต่างๆของเธอโดยไม่ตั้งคำถามใดๆนะฮะตาของเมนะครับจะมีสีรุ้งเนาะแม้ว่าปกติแล้วเมย์จะหลับตาอยู่ตลอดแต่ว่าถึงจะหลับตาก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของเธอในการขับรถหรือว่าขับเฮลิคอปเตอร์ใดๆนะฮะไม่ได้เป็นเลยผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณมิโมริซูซุโกะนะฮะตัวอย่างก็จะเป็นแกมมานะครับจากเทพเงาเนาะแล้วก็อีกมากมาย <laughs> คนต่อไปนะครับจะเป็นซุโตอิคุนะฮะแฟนสาวคนที่เก้าของเรนทาโร่นะฮะอยู่ปีเดียวกันกับเรนทาโร่นะครับคือปีหนึ่งห้องสามโรงเรียนเดียวกันนั่นแหละอิคุเป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในทีมเบสบอลของโรงเรียนนะครับเนื่องจากสมาชิกคนอื่นๆเนาะตัดสินใจจะไปเรียนเบสบอลในอเมริกานะฮะเธอเป็นมาโซคิสต์นะครับชอบหาความสุขจากการร่างกายเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้และความเจ็บปวดนะฮะจนทุกครั้งนะครับเธอต้องอุทานออกมาว่าโหดอ่ะกับใบหน้ามีความสุขของเธอนะฮะผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณทากาฮาชิริเอะนะครับคุณริเอะเว้ยผลงานเยอะแยะมากเลยตัวอย่างก็จะเป็นเอมิเลียเนาะจากรีซีโร่เนาะเมกุมินจากโคโนซุบะไอจากเกิดใหม่เป็นลูกโอชิและก็ผลงานอีกมากมายเนาะเยอะแยะเลย นะ คนต่อไปนะครับจะเป็นอุซึคุชิซุงิมิมิมิ แฟนสาวคนที่สิบของเรนทาโร่นะครับ อยู่ปีสองมห้าเนาะ เป็นผู้หญิงที่หลงไหลในความงามและรู้ดีว่าความงามนั้นไม่อาจซื้อได้ง่ายๆนะฮะ จึงพยายามอย่างเต็มที่โดยการหาเงินด้วยตนเองนะครับ เพื่อซื้อเครื่องสำอางด้วยดูแลผิวหน้า ดูแลความงามของตัวเองนั่นแหละ เออ ในตอนแรกนะครับ เธอมองนาโนะเป็นคู่แข่งเนาะ เพราะเหตุการณ์บางอย่างในตอนมต้นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่นาโนะขอโทษเกี่ยวกับอดีตของเธอนะ ทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ และบ่อยครั้งเธอมักจะคอยสอนเรื่องความงามให้กับกลุ่มแฟนสาวอยู่บ่อยๆเนาะ ผู้ให้เสียงพากย์นะครับคือคุณลีนเนาะ ก็คุณลีนเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่ผลงานเยอะแยะมาก ถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะเป็นฮิบานะจากไฟฟอร์สเนาะ หน่วยผจญคนไฟลุกนะฮะ แล้วก็จะเป็นลูมินัสจากสลามเนาะ และผลงานที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือมาฟุยุจากเรื่องนี้ตำราไม่มีสอนเนาะ แล้วก็ผลงานอีกมากมายเนาะ อืม เยอะแยะเลย แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคาคุเระเมเมะนะฮะ แฟนสาวคนที่สิบเอ็ดของเรนทาโร่เนาะ เป็นเพื่อนร่วมชั้นอีกคนของเขาในห้องเรียนปีหนึ่งห้องสี่นะฮะ เมเมะเป็นคนที่ขี้อายมาก และพยายามทำตัวไม่เป็นที่โดดเด่นมากนักนะฮะ ตัวเมเมะจะปิดตาโดยใช้ผมหน้าม้าของเธอเนื่องจากความไม่มั่นใจในตัวเองนะฮะ เมเมะจะถักตุ๊กตาตัวเล็กๆเป็นงานอดิเรกนะฮะ โดยเธอใช้สิ่งนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเมื่อเธอรู้สึกเขินอายนะครับ ให้นึกถึงคุโรโกะในคุโรโกะโนะบาสเกตน่ะ ไอ้ Misdirection น่ะ เหมือนนั่นแหละ แต่ในที่สุดเธอก็เริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่ออยู่กับเรนทาโร่และแฟนสาวคนอื่นๆนะฮะ แล้วก็สอนพวกเธอถักตุ๊กตาด้วยนะ ผู้ให้เสียงพากย์นะครับ คุณคานงทากาโอะนะฮะ เอ่อ สำหรับคุณทากาโอะเนี่ยผมรู้แค่ไม่กี่เรื่องเอง ถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะเป็นไอริสจากโคโนซุบะเนาะ เฮอร์มิสจากอีเดนซีโร่ อันเนี้ยที่ผมรู้จักนะ แล้วก็มันจะมีผลงานอื่นๆด้วยแหละ อืม โอเคครับ ผมแนะนำตัวละครเนาะ ก็จะประมาณนี้ ผมเอามาให้หมดเลย <laughs> แฟนสาวทุกคนเลย ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะออกมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เล่มแล้วเนาะ ของบ้านเราจะถึงเล่ม สิบหก ซึ่งอันเนี้ยผมมี เอ่อ นี่ถึง หก เล่ม ถึง หก เล่ม เอ้ย สิบห้า เล่ม แล้วก็เล่ม สิบหก ที่ผมไปเดินซื้อมานะ เดี๋ยวว่าจะแกะเล่ม สิบหก ให้ดูเนาะ ผมก็ไปซื้อมาเล่ม สิบหก แต่ว่าผมแค่ซื้อแบบปกตินะ แต่ว่าจะมีติ๊กเกอร์อยู่ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะว่าเล่ม สิบหก มันถึงไหนถึงไหนละ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เนาะ อืม อ๋อ นี่นี่เปิดตัวคนใหม่ นี่แล้วก็เปปริยะนะฮะ พาโฮเอร่า เออ เอร่า โอเค ชอบตัวนี้มากเลย มหาลัยปีสองจะฝากตัวด้วย ในที่สุดก็ตีตลาดสาวมหาลัยแล้วสินะ โอ้ย โอเค อันนี้จะจบตรงตรงเอร่าเนาะ อืม เล่มสิบหกนะฮะ ก็จะจบอยู่ตรงเอร่าเนาะ ถ้าจะดูดีๆ เล่มสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย มันจะต่อกันนะ จะให้ดูเนี่ย นี่ต่อกัน รักพิมพ์มันจะมีขายกันด้วยเนาะที่มันจะเป็น table mat ปะ table น่าจะ table mat นะ ลายนี่แหละ หน้าปก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ มาพูดถึงตัวแฟนร้อยนะฮะหลังจากที่ผมเก็บข้อมูลข้อมูลมาได้สักพักไม่มีวันได้ถ่ายสักทีวันนี้ก็ว่างๆ ก็เลยมาถ่ายนะครับ ก็แต่ไม่รู้ว่าผมจะตัดเสร็จตอนไหนนะ <laughs> โอเคครับ ก็ลองติดตามเนาะว่าต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะฮะสำหรับครั้งหน้านะครับ ถ้าผมมีพัสดุหรือว่าอยากจะพูดถึงตัวมังงะแบบนี้อีก ก็จะทำคลิปอย่างนี้มาให้ดูอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมใครเข้ามาเม้นเข้ามาไลค์ก็ผมต้องขอบคุณจริงๆเนาะขนาดผมแบบห่างหายไปบ้างอะไรเงี้ยพอผมโพสต์นิดหนึ่งก็มีบางส่วนก็รอติดตามอยู่เนาะผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะเอ่อพี่ๆช่องอื่นๆก็แบบไม่ได้นั่งดูแต่ตัวเต็มนะแบบดูแบบผ่านๆบ้างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เปิดเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยเออผมก็ทำอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยตลอดนะแต่ผมก็เข้าไปกดไลค์ตลอดนะแต่ก็ไม่ค่อยได้เม้นเท่าไหร่เนาะ <laughs> สำหรับคลิปในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
Once upon a time 魔法があって、運命を変えるような出会いがあって、頑張ったご褒美で奇跡が降ってめでたしになるのです。ところでつい先日、魔法みたいな夢の王子様白馬に乗って、理想の告白でここ。